ตอนม หก ครับรุ่นน้องมาหาเรื่องเอาเฉยเลยอ่ะแล้วก็เลยมีเรื่องชกต่อยกัน
อืม
เลือดตกยางออกคราวนี้เราก็เดินพักการเรียนโอ้โหเสียใจมากไม่รู้ทำยังไงตอนม หก ก็เลยเริ่มทำงานใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์โดยที่ไม่ได้ไปเกเรนะเราเอาวิชาที่เราเรียนพอพอจะมีมานิดหน่อยเนี่ยไปหาเงินบ้างนะสุดท้ายไปจบที่การประกวด เอ เอฟ
เอ เอฟ
แล้วดัน เข้ารอบขึ้นมาครับอาจารย์การที่จะเข้าบ้าน เอ เอฟ เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาไปอยู่ในรายการเขาอีกสามเดือนแปลว่าเราเรียนไม่ทันสี่ปีแน่ๆ เราก็เลยได้ไปคุยกับอาจารย์สุกรีซึ่งเป็นเป็นผอ.ตอนนั้นนะผู้อำนวยการใช่ผม
ผู้อำนวยการตอนนั้น
จะต้องเข้าบ้าน เอ เอฟ ตรงนี้ครับผมขอให้ผมได้เรียนห้าปีได้ไหมครับผมยังอยากเรียนที่นี่ให้จบอะไรเงี้ยซึ่งทุกที่มีกฎแหละมีกฎ ของ สังคมเนาะอาจารย์ไม่สามารถอะลุ่มอล่วยให้ได้อะไรเงี้ย อาจารย์ก็พูดกับผมคำหนึ่งถ้า มีทางนี้แล้วเนี่ย ก็ไปเถอะ ก็เลือกทำ ที่ชอบที่ชอบ ไปที่ชอบที่ชอบ เด็กอายุสิบแปด โกรธ <laughs> โกรธอาจารย์เพราะว่าเราเราไม่ได้ไตร่ตรองกับคำพูดเหล่านั้นครับแล้วก็มาตกผลึกวันวันที่โตแล้วจริงๆอ่ะสามสิบแล้วเผอิญไปเจออาจารย์ที่สนามบินผมบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ ตอนนั้นเด็กมากเรายังไม่ได้ขมวดคำพูดดีๆแล้วก็เก็บแค่ คำพูดนั้นอยู่ในใจมาตลอดเวลาแต่จริงๆพอนึกกลับไปย้อนดีๆอาจารย์พูดประโยคต่อท้ายมันคือไปที่ชอบที่ชอบเถอะทำที่ชอบที่ชอบถ้าเกิด เราไม่ได้ชอบมัน มันทำไม่ได้นานหรอกผมว่าส่วนหนึ่งที่ผมเดินมาได้ไกลถึงขนาดนี้เพราะเป็นคำว่าไปในที่ชอบที่ชอบทำในที่ชอบที่ชอบแม้ว่าระหว่างทางจะเจอครูขระอะไรเนี่ยถ้าเรารักมันแล้วเราชอบมันแล้วเนี่ยผมไม่เคยเลี้ยว ผมไม่เคย เลี้ยวออกไปเส้นอื่นเลยผมจะไปถึงตรงนั้นให้ได้